ครับเรื่องแรกครับเป็นเรื่องกรณีที่ทางพรรคเอง เมื่อมีปิดสมัยประชุมเนี่ยก็ได้มีการให้สสนะครับโดยเฉพาะสมาชิกของพรรคเนี่ยสองร้อยหกสิบสี่ท่านเนี่ยรวมถึงสมาชิก ของพรรคที่ทำหน้าที่ ในส่วน ในฝ่ายบริหารนะครับที่ ว่างเว้นจากภารกิจ ในการโดยให้ลงพื้นที่นะครับให้ทำความเข้าใจกับประชาชนเนี่ย ในแต่ละพื้นที่ สี่เรื่องหลักนะครับเรื่องแรกคือให้ทำความเข้าใจเรื่องพรบกู้เงินสองล้านล้านว่ามีความจำเป็นอย่างไร นะครับว่าในการปรับโครงสร้าง ปฏิรูประบบขนส่งของประเทศเนี่ยประเทศไทยจะได้ประโยชน์ จากการกู้เงินสองล้านล้านซึ่งมีระยะเวลาถึงเจ็ดปีนะครับและที่สำคัญก็ไม่เป็นภาระ กับงบประมาณแผ่นดินรวมถึง ไม่เป็นลักษณะที่จะเป็นหนี้ถึงห้าสิบปีตามที่ฝ่ายค้านหรือฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลมุ่งโจมตี เรื่องที่สองครับความจำเป็นในการที่มีการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งสามร่างของสมาชิกรัฐสภาประกอบด้วยสสและสวสามร้อยสิบสองท่านนะครับว่าทำไมต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งสามร่าง เพื่ออธิเพื่อ ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนว่าการแก้ไข ทั้งสามร่างและสี่มาตราหลักจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนและเป็นการคืน ความเป็นประชาธิปไตยที่เป็นสากลให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหมดนะครับไม่ใช่แก้ เพื่อพรรคการเมือง หรือแก้เพื่อ ให้กับ รัฐบาลที่จะได้ประโยชน์นะครับเป็นการแก้เพื่อ ให้ประชาชนเนี่ย นะครับ ได้รับประโยชน์ในการที่จะมีประชา มีการแก้กฎหมายเพื่อทำประชาธิปไตยเนี่ยโดยเฉพาะรัฐธรรมนูญให้มีความเป็นประชาธิปไตยในลักษณะที่สากลยอมรับนะครับ รวมถึงเรื่องที่สามเรื่อง ร่างพรบนิรโทษกรรมว่ามีความจำเป็นที่ต้องเลื่อนระเบียบวาระรวมถึงเสนอ ว่ามีความจำเป็นอย่างไรนะครับก็จะมีการเดินสายพบปะกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับ และเรื่องที่สี่ก็คือไปรับฟังความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนซึ่งทางพรรคก็กำชับล่าสุดคือเรื่องภัยแล้ง ว่าโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยตอนนี้ขณะนี้เกือบยี่สิบจังหวัดประสบภัยแล้ง ไปกว่าสิบกว่าจังหวัดนะครับรวมถึงไปยังภาคเหนือและภาคอื่นๆว่าจะสะท้อนกลับมายังพรรคซึ่งพรรคก็จะมีการเรียกประชุม ในทุกต้นเดือนนะครับ ถึงแม้จะปิดสมัยประชุมก็จะมีเรียกประชุมพรรคนะครับนี่คือภาระหลักของสมาชิกในการลงพื้นที่ในช่วงที่สองครับสภาสามเดือนนะครับ กรณีที่ทาง สมาชิก พรรคประชาธิปัตย์ โดยเฉพาะฝ่ายกฎหมาย ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ และกล่าวหา สมาชิกรัฐสภา โดยเฉพาะสสและสว รวมถึงพาด มายัง พรรคเพื่อไทย ว่าการออกแถลงการไม่ยอมรับอำนาจศาลรัฐธรรมนูญในการรับคำวินิจฉัยการยื่นคำร้องว่ามีการกระทำความผิดตามมาตรา หกสิบแปด ว่าไม่เป็นการยอมรับกระบวนการยุติธรรม และไม่ให้เกียรติศาลรัฐธรรมนูญนั้น และที่สำคัญไปไกลถึงขนาด ว่าจะมีการแก้ไขเพื่อยุบองค์กรอิสระเช่นศาลรัฐธรรมนูญ ผู้ตรวจการแผ่นดิน และศาลปกครอง ซึ่งทางพรรคเพื่อไทยนะครับ ขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง การที่สมาชิกรัฐสภาเนี่ย เขาออกได้ออกแถลงการ เป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องของพรรคนะครับเป็นเรื่องของสมาชิกรัฐสภา ที่เขาเห็นว่าการออกแถลงการไม่ยอมรับอำนาจ ศาลรัฐธรรมนูญกรณีที่ไป ศาลรัฐธรรมนูญเองรับคดีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญไว้พิจารณา เป็นการกระทำโดยที่ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจ เพราะการแก้ไข เพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา สองเก้าหนึ่ง บัญญัติไว้ชัดเจนว่าเป็นอำนาจของ รัฐสภา ไม่ได้ให้อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญเข้ามาตรวจสอบ หากไปยอมรับ อำนาจที่ไม่ชอบ โดยรัฐธรรมนูญ คือถ้าเราไปยอมรับอำนาจที่ไม่ชอบนะครับโดยรัฐธรรมนูญเขาบัญญัติไว้ชัดเจนเนี่ยเท่ากับยอมรับว่าศาลรัฐธรรมนูญเป็นองค์กรสูงสุด เหนือองค์กรอื่นๆทั้งปวง ซึ่งผิดหลักการคานอำนาจ คืออำนาจธิปไตยสามเสาหลักเนี่ยต้องคานกันนิติบัญญัติบริหารและตุลาการ เพราะต่อไปไม่ใช่จะแค่ รัฐสภาเท่านั้น ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะเข้ามาตรวจสอบ แต่อาจรวมถึงการปฏิบัติหน้าที่ขององค์กรอื่นๆไม่ว่าองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ และองค์กรตามรัฐธรรมนูญทั้งหมดเนี่ย ก็อาจจะมีการถูกตรวจสอบ ซึ่ง แท้จริงแล้วศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะต้องจำกัดขอบเขตอำนาจของตัวเองไว้เฉพาะ เท่าที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้เท่านั้น ดังนั้นเมื่อเป็นการก้าวล่วงอำนาจ ของฝ่ายนิติบัญญัติโดยชัดแจ้งนะครับสมาชิกรัฐสภาจึงจำเป็นที่จะต้องออกมาปกป้องอำนาจหน้าที่ของตนเองที่รับมาจากประชาชน การที่สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ โดยเฉพาะให้ฝ่ายกฎหมายออกมาปกป้องศาลรัฐธรรมนูญ ก็เพราะว่าตัวเองน่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ เพราะตัวเองเนี่ย คัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาโดยตลอด และการแก้ไขรัฐธรรมนูญในอดีต สมัยรัฐบาลประชาธิปัตย์ เป็นแกนนำรัฐบาลก็เคยแก้มาแล้วสองมาตรา ดังนั้น ผมจึงขอเรียกร้องให้นายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ และสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ ให้รักและเคารพ และรักษาเกียรติภูมิของสมาของสถาบันรัฐสภาที่ตนเองเป็นสมาชิก เพื่อไม่ให้ ศาลรัฐธรรมนูญก้าวล่วงอย่าคิดแต่ประโยชน์ของตัวเอง เป็นที่ตั้งนะครับโดยไม่คำนึงถึงศักดิ์ศรีเกียรติภูมิ ในฐานะสมาชิกรัฐสภาที่มาจากปวงชนชาวไทยนะครับเรื่องนี้ การที่ทำ หนังสือของสมาชิกรัฐสภานั้น ก็เป็นการ ทำหนังสือ เพื่อเป็นการปกป้องและเป็นการรักษาการคานอำนาจ ซึ่งกันและกันนะครับซึ่งเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเรื่องนี้ทางพรรคเพื่อไทย และสมาชิกรัฐสภาผมเชื่อว่าไม่มีใครที่จะไปคิดจะล้มศาลรัฐธรรมนูญล้มองค์กรอิสระศาลปกครอง รวมถึง จะไปล้มผู้ตรวจการแผ่นดินเหมือนที่ ฝ่ายกฎหมายของพรรคประชาธิปัตย์ออกมากล่าวหานั่นคือการที่จะเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงและทำให้ประชาชนสับสนนะครับ ผมเชื่อว่านี่คือเป็นสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ และมองว่า ทางสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์นำเรื่องนี้ ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญรวมทั้งการยื่นที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องมาเป็นเกมการเมืองในการมุ่งโจมตีฝ่ายตรงข้าม รวมถึงทางพรรคเพื่อไทยรวมทั้งสมาชิกรัฐสภาที่เห็นต่างเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับมันจะเป็นการสร้างความขัดแย้ง มากกว่าการตรวจสอบอย่างสร้างสรรค์นะครับ เรื่องที่สามนะครับ เมื่อวานนี้ ผมเห็นและไม่สบายใจ กับกรณีที่ทาง คุณอภิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ รวมถึงสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ได้เดินทางไปเปิดเวทีผ่าความจริง ที่จังหวัดศรีสะเกษและมีประชาชนคนเสื้อแดงออกไปคัดค้าน คือการเดินทางไปครั้งนี้ นอกจากมีการ แสดงความไม่เห็นด้วยแล้ว มี คนเสื้อแดงที่เขาไปแสดงความเห็นต่างก็มีการถึงขั้นทำร้ายร่างกายกัน ของเวทีนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากสะท้อนให้เห็นว่าการที่คุณอภิสิทธิ์เองไปตั้งเวที โดยเฉพาะจังหวัดศรีสะเกษ ที่มีเรื่องกรณีที่ศาลโลกกำลังพิจารณาเรื่องปราสาทพระวิหารในข้อพิพาทอยู่เนี่ย คนในพื้นที่เขาไม่สบายใจผมฟังมาอย่างนั้น รวมถึงคนเสื้อแดงเอง เขายังมีความรู้สึก ว่าเขายังไม่รับความเป็นธรรม จากสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์เองสมัยที่เป็นแกนนำรัฐบาลเนี่ย ได้บริหารประเทศ แล้วน่าจะเป็นการบริหารผิดพลาดคนเสียชีวิตไปเก้าสิบกว่าคนบาดเจ็บ สองพัน กว่ารายเขาเองยังไม่รับการเยียวยาและรับการชดเชยหรือรวมรวมรวมถึงความรู้สึกทางด้านจิตใจเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ ที่มีการประท้วงรวมถึงการทำร้ายร่างกายเนี่ย เป็นสิ่งที่สะท้อนให้คุณอภิสิทธิ์ ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยและสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ได้เห็นว่า กลุ่มสสที่เขาเห็นเรื่องพรบ นิรโทษกรรม เพื่อนำไปสู่ความปรองดองนั้น ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ที่คุณอภิสิทธิ์คัดค้านเนี่ยวันนี้ความแตกแยกเหล่านี้ก็ยังมองเห็นอยู่ ผมอยากให้คุณอภิสิทธิ์กลับมาทบทวนนะครับกับร่างพรบนิรโทษกรรม ฉบับที่จะช่วยเหลือประชาชนเนี่ย สิ่งที่มีการเลื่อนญัตติไว้แล้ว วันนี้คุณอภิสิทธิ์ได้สัมผัสความเห็นต่าง ที่ค่อนข้างยัง เขาเรียกว่าผ่านมาสามปีก็ยังมีความขัดแย้งและเห็นต่างลักษณะอย่างนี้อยู่ซึ่ง ทางพรรคเพื่อไทยนะครับและแกนนำพรรคยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีการเมืองไปอยู่เบื้องหลังแต่อย่างใดไม่มีใครไปสนับสนุนให้ประชาชนทำอย่างนี้หรือคนเสื้อแดงทำอย่างนี้เป็นเรื่องของความเห็นต่างที่เขายังรู้สึกว่าได้รับผลกระทบเพราะนั้นสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์ เคยบริหารงานผิดพลาด จนประชาชนเองวันนี้ เสียชีวิตบาดเจ็บและเกิดความสูญเสียรวมทั้งยังมีคดีความอยู่ กรณีที่สมาชิก สภาผู้สมาชิกฝ่ายนิติบัญญัติที่เขาเสนอร่างพรบปรองดองเนี่ยแล้วประชาธิปัตย์ก็ยังเห็นค้านอยู่ ผมเชื่อว่าคุณอภิสิทธิ์ควรจะทบทวนเรื่องนี้ เพื่อจะหันมา พิจารณาเรื่องเยียวยา จิตใจของพี่น้องประชาชนผู้สูญเสียคือคนเสื้อแดงเนี่ย แล้วนำไปสู่การสร้างความปรองดองอย่างแท้จริง เหมือนกับสิ่งที่คุณอลงกรณ์พลบุตร ได้ให้สัมภาษณ์ รวมถึงให้ข้อมูล ว่าถึงเวลาต้องปฏิรูปพรรคประชาธิปัตย์ แล้วควรจะแสดงจุดยืนให้ชัดเจนว่า ประชาธิปัตย์ควรจะยืนอยู่ฝ่ายไหน นะครับผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้คุณอภิสิทธิ์ควรจะทบทวนสองเรื่อง ในการพิจารณาเรื่องร่างพรบปรองดองไม่ใช่ ก็การเสนอร่างพรบปรองดองที่เขาระบุชัดเจน ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับช่วยเหลือประชาชนทุกกลุ่มสี ที่เห็นต่างและเป็นเหยื่อทางการเมืองไม่มีแกนนำ แต่ก็ยังถูก สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์และฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลนำไปขยายผลว่าเพื่อ รับลวงพลาง หรือเพื่อจะเอื้อประโยชน์ให้กับพันตำรวจโททักษิณหรือกลุ่มผู้ที่ ได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะในฝั่งรัฐบาลอีกผมเชื่อว่านั่นคือเป็นการที่ ไม่สะท้อนถึงความรู้สึกของประชาชนนะครับอยากให้คุณอภิสิทธิ์ได้ทบทวนเรื่องนี้เรื่องที่สี่ครับเป็นเรื่อง กรณีของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการยกเลิกสัญญา กับบริษัท พี ซี ซี Development โดยการสร้างโรงพักทดแทน สามร้อยเก้าสิบหก โรงพัก แล้วครบการต่อสัญญาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นการครบครั้งที่สี่ในการต่อสัญญาก็มีการยกเลิก ผมขอชื่นชมนะครับ ท่านผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมถึงพี่น้องข้าราชการที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ ว่าเป็นความคิด ที่น่าจะถูกต้องหลังจากที่ผมได้ตรวจสอบเรื่องนี้ และเดินทางไปทั่วทุกภาคของประเทศที่มีการสร้างโรงพักทดแทน ในฐานะที่เป็นรองประธานกรรมาธิการปปช ที่เป็นผู้ร้องเรื่องนี้ ต่อกรรมาธิการปปชก็ดีรวมถึงกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ดีแล้วก็มีการ ยกเลิกเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นการที่จะเป็นการ เยียวยาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่พี่น้องข้าราชการตำรวจหลายหมื่นคนที่รอโรงพักทดแทนสามร้อยเก้าสิบหกสถานีรวมถึงพี่น้องประชาชนหลายแสนคนได้รับผลกระทบจากการที่มีการทุบโรงพัก แล้วยังไม่มีโรงพักใหม่รวมถึงโรงพักเก่าที่มีสภาพที่คับแคบแต่ยังไม่มีสามารถจะขยายโรงพักให้ทดแทนเนี่ย ได้มา บริการประชาชน แต่ผมก็ไม่สบายใจในสิ่งที่ พันตำรวจโทสันทนะประยูรรัตน์ที่ปรึกษาบริษัท พี ซี ซี Development ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากที่ตลยกเลิกโครงการสามร้อยเก้าสิบหกสถานีทดแทนเนี่ย ว่าการยกเลิกครั้งนี้ มีการเมืองเข้ามาแทรกแซง และที่สำคัญ ไปไกลถึงขนาด ให้สัมภาษณ์ ว่าจะเปิดเผยกระบวนการแทรกแซง รวมถึง ฝากไปถึงคนที่ทำเนียบและคนที่ฮ่องกงอีกให้ทบทวนเรื่องนี้เสียใหม่ เหมือนกำลัง ที่ที่ปรึกษาของ บริษัท พี ซี ซี เนี่ย กำลังกล่าวหาว่ามีคนในรัฐบาลอยู่เบื้องหลังรวมถึง พันตำรวจโททักษิณ อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ซึ่งผมขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริง และผมท้านะครับ ถ้าบริษัท พี ซี ซี เนี่ย โดยเฉพาะพันตำรวจโทสันทนะประยูรรัตน์เนี่ยมีหลักฐานก็นำมาแฉ อย่าลักษณะให้ข่าวสร้างความเสียหายให้กับคนในรัฐบาล รวมถึงพันตำรวจโททักษิณ ซึ่งท่านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับการตรวจสอบเรื่องนี้ ผมเองเนี่ยนะที่เป็นผู้รับคำร้อง จากพี่น้องข้าราชการตำรวจและประชาชนร้องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ผมก็ตรวจสอบ สิ่งเหล่านี้นะครับอนุสาวรีย์แห่งความอัปยศ ที่เหลือแต่ตอเหลือแต่เหล็กเนี่ยมันเป็นการประจานการทำงานของบริษัท พี ซี ซี และเป็นการประจานโครงการของรัฐบาลในอดีตที่ชื่อโครงการไทยเข้มแข็งว่าล้มเหลว นี่คือโรงพักที่สร้างไม่เสร็จ สามร้อยเก้าสิบหก สถานี รวมถึง ทั่วประเทศเป็นอย่างนี้ครับ ไม่เสร็จแม้แต่โรงพักเดียว ซึ่งหนักกว่านั้นนะครับ ทางพันตำรวจโทสันทนะประยูรรัตน์ที่ปรึกษาบริษัท พี ซี ซี เนี่ย ก็ยังท้า บอกว่า ถ้าถ้าตรยกเลิกสัญญาโรงพักทดแทนแล้ว ก็ขอให้บอกยกเลิกสัญญาโครงการการสร้างแฟลตตำรวจในคราวเดียวกันเลย นี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าการให้สัมภาษณ์ลักษณะนี้คือไม่รับผิดชอบ ต่อพี่น้องประชาชนไม่รับผิดชอบต่อสังคม ผม สะท้อนให้เห็นนิดหนึ่งว่า เมื่อโรงพักทดแทนแล้วแฟลตตำรวจ ที่บริษัท พี ซี ซี เนี่ยได้รับโดยการรวบมาเป็นสัญญาเดียวเหมือนโรงพักวันนี้นะครับผมได้รับเรื่องร้องเรียนอีก จากพี่น้องข้าราชการตำรวจในพื้นที่ภาคแปด รวมถึงประชาชนบอกว่าแฟลตตำรวจ หลังจากที่ผมเคยลงพื้นที่ไปตรวจที่จังหวัดภูเก็ตกับกรมอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยไปเมื่อเดือนมีนา ห้าหกนะครับ แฟลตตำรวจของภาคแปดได้รับ งบประมาณไปแปดหลังเกือบสองร้อยล้าน ปรากฏว่าทิ้งงานตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทิ้งงานไปนะครับ แล้ววันนี้ สภาพการทิ้งงานอย่างเงี้ย ยังสร้างไม่เสร็จครับ โดยเฉพาะ ที่น่าเกลียดคือจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยสี่หลัง ไม่คืบหน้า ภูเก็ตสามหลัง กระบี่หนึ่งหลัง แล้วล่าสุดจากนั้นก็คือในสชต ที่พี่น้องข้าการตำรวจได้เดือดร้อนแฟลตวันนี้ยังไม่คืบหน้าครับ วันนี้ ผมเองเมื่อ พันตำรวจโทสันทนะ ท่านอยากให้ตรวจสอบว่าแฟลตตำรวจดำเนินการไปถึงไหนอย่างไรเนี่ย ผมจะลงพื้นที่นะครับ โดยจะไปตรวจสอบในพื้นที่กองบัญชาการภูธรภาคแปดก่อน โดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเดินทางไป แล้วจะไปจังหวัดสุราษฎร์ธานี ว่าแฟลตตำรวจที่เขาทิ้งงานตั้งแต่ปี สองพันห้าสิบห้า เนี่ยปีนี้ปี ห้าหก แล้ว ทำไม จึงยังไม่มีการสร้างและดำเนินการเพราะวันนี้ข้าราชการตำรวจเขาโอดครวญนะครับ ว่าต้องไปเช่าบ้านอยู่ข้างนอกและที่สำคัญเนี่ย ก็รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตเนี่ยค่าครองชีพสูง เขารอแฟลตมาเนี่ย มาร่วมสองปีแล้วขณะนี้ สัญญาเดิมเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบวันเหมือนกันนะครับแต่วันนี้ไปถึงไหนซึ่งผมจะตรวจสอบแฟลตตำรวจต่อจากโรงพักทดแทน โดยเฉพาะล่าสุดได้ข้อมูลว่า เฉพาะภาคแปดเนี่ย เรื่อง หยุดสร้างตั้งแต่ปีห้าห้าไม่ก่อสร้างคุณภาพ ก็แย่นะครับ แถมก่อสร้างไม่ได้ตามรูปแบบ และที่สำคัญเขาก็ห่วงว่าขณะนี้ที่มีการก่อสร้างเนี่ยน่าจะมีการรับเหมาช่วงด้วย ซึ่งถ้ารับเหมาช่วงอีกก็จะเข้าข่าย ที่นำไปสู่การ ดำเนินการที่น่าจะผิดสัญญาอีกนะครับซึ่งก็ต้องไปตรวจสอบ และที่สำคัญตอนนี้จริงเท็จไม่ทราบครับก็บอกผู้รับเหมาช่วงเนี่ย ก็ถูกลักษณะมีการ มีบุคคลบางกลุ่มเนี่ย ก็โทรไปข่มขู่จริงเท็จยังไงก็ต้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริงตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
เรื่องสุดท้าย
ก็เป็นเรื่อง ผมเชื่อว่า หลังจากเทศกาลสงกรานต์นี่ก็คือเป็นเรื่องของคดีความ ที่ประชาชนเนี่ย เขาก็คาดหวัง เรื่องคดีพิพาทเรื่องปราสาทพระวิหารนะครับวันนี้ ทางทีมกฎหมายเนี่ย ที่สู้คดีพระวิหารเขาเดินทางกลับเมื่อเจ็ดโมงเช้า และประชาชนเนี่ยเป็น เรื่องที่ ประชาชนเนี่ยไปต้อนรับกันเป็นจำนวนมากนะครับและสิ่งสำคัญจากการที่ผมติดตามจากสื่อรวมถึง สื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย ประชาชนเนี่ยเขาชื่นชม การทำหน้าที่ของ ทีมกฎหมายที่สู้คดีในเรื่องนี้นะครับซึ่งผมเอง ในนามพรรคเพื่อไทยก็ขอชื่นชม และให้กำลังใจทีมกฎหมาย ผลการสู้คดีจะเป็นอย่างไรนั้นผมเชื่อว่าวันนี้พี่น้องประชาชนเองเนี่ยถือว่าเป็นความสุขในช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์ ที่ได้รับจากการถ่ายทอดสดนะครับที่ รัฐบาลเอง โดยเฉพาะทางรัฐบาลและกระทรวงต่างประเทศได้มีการดำเนินการให้ประชาชนได้เห็นข้อมูลรอบด้าน และผมก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นประโยชน์ ในการทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน วันนี้ ผมก็ขอเรียกร้องไปยังฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลรวมทั้งฝ่ายค้านเนี่ย ไม่ควรจะมาวิพากษ์วิจารณ์ และโหมกระแส เรื่อง กรณีศาลโลกพิจารณาเรื่องคดีพิพาทพระวิหารนะครับอย่าทำเรื่องนี้เป็น เป็นเกมการเมืองหรือประเด็นการเมืองและอย่าอย่านำเรื่องนี้ไปบิดเบือนเพื่อหวังประโยชน์ทางการเมืองเลยครับเรื่องนี้ ผมเชื่อว่า รัฐบาลท่าน รัฐบาลท่านนายกยิ่งลักษณ์รวมทั้งทีมกฎหมาย ทีมทนายความนะครับและกระทรวงการต่างประเทศได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่และเชื่อว่าผลตัดสินจะเป็นอย่างไรพี่น้องประชาชนเองอ่ะเขาติดตามเรื่องนี้อยู่ เราไม่อยากให้เรื่องนี้นำไปขยายผล โดยเฉพาะ ทั้ง ฝ่ายค้านเองพรรคประชาธิปัตย์ ควรหยุดวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ได้แล้ว นะครับและผมเชื่อว่าวันนี้การชี้แจงของทีมทนายความและทีมที่ไปต่อสู้คดีเรื่องนี้เขาทำ สมบูรณ์แบบนะครับและที่สำคัญประชาชนก็ให้การต้อนรับและยอมรับ และที่สำคัญยังมีกลุ่มกรีน ที่ผู้ประสานงานคุณสุริยะสายจะนำเรื่องนี้ไปขยายผลรวมทั้งทำสมุดปกดำ และไปตั้งเวที ก็ไม่ควรจะนำไปขยายผลเรื่องนี้ผมเชื่อว่าควรจะทบทวนเพราะว่านำไปสู่ อาจจะนำไปสู่ความ สับสนของประชาชนและนำไปสู่ความขัดแย้งอีกนะครับขอให้เรื่องนี้เป็นเรื่องของประเทศชาติเป็นเรื่องของบ้านเมืองที่คนไทยเราร่วมใจทั้ง ไม่ว่ารัฐบาลฝ่ายค้านและกลุ่มทุกกลุ่มการเมืองนะครับก็ถือกรณีที่พันตำรวจโทสันทนะประยุรรัตน์ที่เขาบอกว่ามีนักการเมือง หรือคนที่อยู่ทำเนียบ หรือคนที่อยู่ต่างประเทศคือฮ่องกงเนี่ยอยู่เบื้องหลัง ก็ขอให้แฉออกมานะครับอย่าพูดลอยๆเดี๋ยว คนในรัฐบาลเนี่ยจะเสียหายรวมถึง คนที่อยู่ต่างประเทศคือพันตำรวจโททักษิณจะเสียหายเรื่องคดีโรงพักซึ่งผมก็รวบรวม ข้อเท็จจริงทั้งหมดเนี่ยเป็นหนังสือ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีการแฉความจริงเรื่องนี้ ทำให้ประชาชนได้เข้าใจว่าทำไม สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงยกเลิก การสร้างโรงพักทดแทนสามร้อยเก้าสิบหกสถานีนะครับหลังจากที่สัญญาเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบวันแต่ดำเนินการเรื่องนี้ไปถึงเจ็ดร้อยห้าสิบห้าวันเกินจากสัญญาไปสามร้อยห้าวัน ผมรวบรวมไปเป็นหนังสือร้อยกว่าหน้าครับในชื่อว่าช่วยด้วยตำรวจถูกปล้น นะครับซึ่งก็จะมีการจัดจำหน่าย และส่งรายได้ทั้งหมดนะครับจากการหักค่าใช้จ่ายแล้วก็ให้กับ พี่น้องข้าราชการตำรวจในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะรวบรวมความจริงจากการตรวจสอบในการเขียนหนังสือเล่มนี้ก็เป็นการเขียน เพื่อ ในแนวการสืบสวนหาข้อเท็จจริงและนำความจริงที่รวบรวมไว้อ่านแค่ สามสิบนาทีก็เข้าใจว่า ที่มาของโรงพัก โครงการเป็นอย่างไร แล้วช่วยด้วยตำรวจถูกปล้นเนี่ย ธรรมดามีแต่ เอกชนหรือประชาชนถูกปล้นครั้งนี้ ใครปล้นตำรวจครับ และปล้นอย่างไรอ่านได้ฉบับนี้นะครับผมเชื่อว่านี่คือการรวบรวมที่ผมเก็บมาตั้งแต่ปีห้าสาม ห้าสี่แล้วก็มาถึงปีห้าหกก็จะออกเป็นรายละเอียดว่าอันนี้จะไปยันเลยนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เราพูดแล้วมีข้อมูลข้อเท็จจริงจริงๆไม่ได้ทำเพื่อหวังผลการเมืองหรือมีคนอยู่เบื้องหลังเพื่อจะไป โจมตีใครหรือจะไป ลดผลประโยชน์ของใครไม่มีครับนี่คือสิ่งที่เป็นการรักษาผลประโยชน์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติการรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเจ้าของผลภาษีครับ ขอบคุณนะครับมีคำถามไหมครับ